มาครับคนดูวันนี้อยู่กับ ฟูลทีมโซเซดัสนี่โห feature ปัจจุบันด้วย color ทีมนี้ได้เป็นส่งไกลจบสกอร์แล้วก็ โอ วี อาร์ บวกมาสามนะครับส่วนโกนี่เขาเอาลายามายืนนะลายาก็ติด color ของสเปนมา โอ วี อาร์ บวกมาสองนะครับเป็นบวกแปดทั้งทีมเนาะก็ได้ โอ วี อาร์ รวมบวกมาอีกสี่แล้วก็ feature ปัจจุบันนี้ได้ส่งสั้นสามยิงไกลสามดุดันสองคุมบอลสองจัดว่าแน่นนะดูนักเตะดีกว่าซาดิดเหรอไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่พลังแม่งดูดีมากก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมลองใช้แผนเขาเล่นเนี่ยแหละนะครับอันนี้ก็มาส่องพลังดูคร่าวๆก่อนแล้วก็ดูทางนักเตะด้วยว่าถนัดเท้าไหนพลังแฝงใส่อะไรไปบ้างประมาณนี้ดูดีนะน่าจะเล่นเปิดมงอะมาดูกลางลูกดีกว่าโอยาซาเบลนี่คุณหน้าคุณตากันอยู่โอยาซาเบลทีเด็ดนะครับพลังแฝงก็มาแน่นนะโอยาซาเบลผมไม่เคยเล่นเลยนะแต่ว่าเปิดได้บ่อยค่าตัวก็แพงอยู่นะสี่ล้านกว่าเลยนะครับตรงริมเส้นสองตัวก็เป็นทางด้านเบเกอร์กับคูโบผมว่าสองตัวนี้เปิดบอลได้อยู่นะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความเร็วอ่ะน่าจะเอาออกริมเส้นไว้เปิดบอลนะคงไม่ได้เอามายิงแต่ไม่แน่เดี๋ยวผมลองสลับสลับกันไปแล้วกันให้ดูค่าตัวด้วยไม่แพงไม่แพงแล้วก็ทางด้านกลางรับคู่นะครับผมเป็นทางด้านบาลิสเมนเดสกับซูบีเมนดี้อ่ะก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่สองตัวนี้แต่ก็ไม่ค่อยได้เอามาเล่นหรอกคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะเปิดได้บ่อยต้องเรียกว่าตัวล็อกนะพลังแฝงเขายัดมาตามนี้เลยค่าตัวประมาณ สอง เอ็ม ดูดีนะดูน่าเล่นดีเร็วมาทำคลิปเนี่ยแหละนะครับแบ็คซ้ายแบ็คขวาเป็นทางด้านการันกับโกโลซาเบลโกโลซาเบลไม่เคยเล่นนะไอการันนี่เคยเล่นในฟูลแอดมาดริดมาบ้างเล็กน้อยอันนี้ผมว่าเล่นแบ็คเติมไปเปิดได้อยู่เหมือนกันนะแล้วก็ทางด้าน ซี บี คู่นะครับผมก็เอาเป็นทางด้านยูริเบอร์ชิเซ่นะครับกับเลอร์นอมันมายืนไอเลอร์นอมันนี่ช้านะยูริก็วิ่งแบ็คด้วยปกติไม่รู้ยืน ซี บี ซิ่งไหมอุ้ยแต่พลังยืน ซี บี ได้ดีกว่ายืนแบ็คเองนะยูริค่อยว่ากันในเกมนะทางแฝงก็มาแน่นนะค่าตัวก็โอ้โหตัวละสามแสนนี่เหมือนถูกจัดนะจริงๆหาบวกเก้ามาลงได้สบายๆทางด้านโกก็ลายานะครับเอามายืนเฉยๆนะครับไม่ได้ติดโซเซียดัสนะมีประมาณนี้สำรองไม่มีนะครับก็แผนเดี๋ยวผมลองเอาแผนคนดูไปเล่นเนี่ยแหละลองดูว่าแผนคนดูเป็นไงถ้าทรงไม่เข้าที่ผมก็ดึงแผนผมมาลงสัก สี่ศูนย์แล้วกันครับตอนนี้ก็ไปรับชมไฮไลท์กันได้ละ อุ้ยเสาสองลง โอยาซาเบา โอยาซาเบา ปั่น smooth smooth ว่าจากโอยาซาเบลครับ ไปแล้วครับเบรกแตก เบรกเกอร์โอยาซาเบา หาช่องดีแล้วเนี่ยโอยาซาเบา คูโบลูกนี้เบเกอร์ไม่ได้หมูโอ้ยซูบีเมนดี้มาลูกนี้เมนเดสเอาให้ เบเกอร์ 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 เอาไปหนึ่งเมตร โอยาซาเบลโอ้โหซิ่งจัดเลยอ่ะ ปั่น smooth เข้าข้อดีกว่าชอบว่ะโอยาซาเบล โอยาซาบาวซัดเต็มข้อล่อเต็มขี้อ่ะ เบียดหน่อยดิเออ โอ้โหกว่าจะเบียดชนเขาได้ไม่ง่าย โอยาซาเบล ปิ้ว หลุดเลยเบเกอร์ เขาดึงโกพิวเนาะแต่ดึงไปผิดฝั่งเลย ไปแล้วครับเบเกอร์เอ้ยเบเกอร์ฟอร์มดุเหรอแมตช์นี้ เสาสองไปคุโบะโขกสักลูกดิ อือเอ้ยเข้าด้วย เอ้ยหลุดนั่นน่ะ คุโบะ นั่นนะ เจอสเต็ปหลอกอ่ะ อือโล่งๆ สวยคุโบะ คุโบะ ซาดิกนี่ไงซาดิกอ่ะ นักเตะหาช่องกันไม่ smooth กันเลย เหี้ย โอ้ย เอาว่ะคุโบะเอาให้เขาบอก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซาดิกเอาให้ ต้องเอาแบ็คขึ้นมาเปิดอ่ะปีกเปิดไม่ได้เลยอ่ะ มาครับคนดูจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไฮไลท์ของฟูลโซเซียดัสนะก็เล่นแบบขำๆไม่ได้เล่นเยอะมากเล่นไปเล่นไปกี่เกมวะเล่นไปแปดมั้งแพ้ไปเก้าโอ้ยเยอะไป อ่าก็เล่นไปแปดเกมชนะสี่แพ้สี่น่าจะประมาณนั้นหรือไม่ก็เล่นไปหกเกมอ่ะชนะสามแพ้สามอ่าผมผมขี้เกียจเก็บไฮไลท์แล้วคนดูแม่งเล่นยากกองหน้ามันไม่ไหวนะครับบอกเลยแล้วกันนะสำหรับทางด้านซาดิกเนี่ยเป็นตัวที่ไม่คุ้มเลยนะถ้าใครจะเล่นใครจะทำผมก็แนะนำกองหน้าเป็นอีซักนะครับเอาอีซักแค่บวกห้า ยี่สิบสี่ อี พี ก็เก่งกว่าแล้วนะตัวนี้ไม่คุ้มเลยเล่นไม่ไหวจริงเท้าขวายังไม่ค่อยได้เลยเท้าซ้ายไม่ต้องพูดถึงนะต้องอาศัยจังหวะแบบลูกแบบชุลมุนเอาถึงจะได้ประตูอะไรเงี้ยต่อมาก็เป็นด้านทางด้านคูโบะก่อนละกัน นะครับสำหรับคูโบะนี้ก็วิ่งออกตัวดีแค่นั้นนะครับคนดูเรื่องรูปร่างอะไรก็เสียเปรียบเท้าเท้าขวาก็ไม่ได้ไม่ถนัดนะครับเปิดบอลก็ไม่ค่อย work ด้วยนะเปิดไม่เข้าหัวเลยผมไม่รู้ว่ากองหน้ามันหาช่องไม่ทันหรือว่ามันเปิดไม่แม่นนะเพราะทุกครั้งที่เปิดไม่เคยตรงหัวเลยทางด้านคูโบะที่บุกไปนะครับเป็นข้อเสียซะส่วนใหญ่มองว่าไม่คุ้มนะมันตัวเท่าไหร่ตัวล้านเดียวไม่คุ้มถ้าใครจะหาเล่นเล่นเป็นกิฟมันดีกว่าเอาไว้เปิดบอลอย่างเงี้ยเป็นสปี เอช จี ก็เก่งกว่าเยอะแล้วนะครับยิงก็ไม่ค่อยคมนะคนดูผมว่าลูกยิงไกลอะไรพวกเนี้ยก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจุดเด่นมันคืออะไรมันเล่นยากมากเลยคูโบะนะใครจะทำผมแนะนำเป็นกิฟมันแล้วกันคุ้มกว่านะครับส่วนตรงทางด้านเบเกอร์อันนี้เก่งอยู่ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับเบเกอร์ก็คือเปิดบอลดีนะ บุกฝั่งเบเกอร์อ่ะส่วนมากบุกฝั่งเอเกอร์เบเกอร์นี่คนยิงจะเป็นโอยาซาเบลซะส่วนใหญ่นะซาดิกไร้ประโยชน์มากอยู่ในทีมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเบเกอร์นี่ทำได้ดีนะมันสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยในกองหน้าเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มค่าและราคาไม่แพงนะอันนี้หาติดทีมได้เลยคนดูเท้าซ้ายพอยิงได้นะซ้ายสี่ไม่ถือว่าแย่สำหรับเบเกอร์แล้วลูกปั่นอะไรพวกนี้ลูกยิงเต็มข้อทำได้ดีครับคุ้มนะลองหาเล่นดูเบเกอร์คุ้มจริงนะครับต่อมาก็เป็นโอยาซาเบลก็ยิงพลาดไปเยอะมากนะครับได้ยิงประตูเข้าก็เยอะอยู่แต่พลาดก็เยอะเหมือนกันเรียกได้ว่าสูสีกันโดยรวมก็ถ้าเทียบกับค่าตัวยังไงก็ไม่คุ้มนะครับถ้าในราคาขนาดนี้ซื้อราคาแบบ สี่ห้า ล้านเนี่ยยอมเก็บงบเพิ่มไปซื้อโอเดกาดปี ยี่สิบสาม ยู อะไรอย่างเงี้ยมาลงแทนจะได้ประโยชน์เยอะกว่าเพราะโอยาซาเบลเนี่ยแม่งปั่นไม่ค่อยดียิงโค้งหนึ่งร้อยสี่สิบก็น้อยอยู่อ่ะถ้าเอาโอเดกาดมาเนี่ยมันจะได้ลูกยิงเต็มข้ออะไรลูกปั่นอะไรผมว่าประสิทธิภาพโอเดกาดคุ้มกว่าเยอะนะโอยาซาเบลก็ยังไม่ค่อยคุ้มแต่ก็สามารถทำได้ดีนะเอาเล่น work work ก็อาจจะเอาไปออกปีกก็ได้มั้งเอาโอเดกาดเข้ากลางรุกอะไรพวกนี้ไปอาจจะเล่นง่ายกว่าอันนี้มีลองเล่นแผนหน้าคู่ด้วยนะไม่โหดนะคนดูโหดเป็นกลางรุกเป็นหน้าต่ำอะไรพวกนี้จะโหดคุ้มอยู่โอยาซาเบลก็เท้าขวาก็เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับสำหรับโอยาซาเบลต่อมาเป็นทางด้านบาริสเมนเดสนะครับช้านะคนดูช้ามากแล้วก็ยิงไกลไม่ค่อยได้ขึ้นหรอกเพราะตัวมันช้ามากกว่าจะขึ้นเกมได้อะลำบากนะเอายืนรับเดือดๆก็เอาเป็นชาบีอลอนโซอะไรพวกนี้มาจะคุ้มกว่าแต่นี่เขาเล่นเป็นพวกฟีเจอร์ปัจจุบันด้วยมันก็ต้องคงต้องมีอะตัวพวกนี้เพราะมันเป็นนักเตะชุดปัจจุบันถ้าจะเล่นแบบแบบนี้ก็ต้องหาเป็นบวกเก้าอะถ้าจะประสิทธิภาพให้ดีกว่านี้เพราะอันนี้มันยังเล่นยากอยู่ทางด้านซูบิเมนดี้นี่ก็ดีนะซูบิเมนดี้มันยืนแบบยืนตำแหน่งดีอะพอบังบอลได้อะไรพวกนี้แต่เรื่องความเร็วก็แย่เหมือนกันก็ส่วนมากที่โดนยิงเยอะๆจะเป็นลูกแทงทะลุช่องตั้งแต่กลางรับลงไปวิ่งไม่ได้เลยนะต่อให้กองหน้าดีแค่ไหนกองหลังถ้าไม่เน้นก็เละต่อมาเป็นทางด้านการันนะครับตัวนี้บางมากเลยตัวนี้โดนเบียดโดนชนอะไรเละคนดูบางเฉียบนะไม่คุ้มนะครับแต่มันก็ถ้าจะเอาตัวแน่นกว่านี้ก็มีแต่เตโอซึ่งถ้าจะเอาเตโอมาผมแนะนำให้เอาไปยืนเข้า ซี บี อะไรพวกนี้จะคุ้มกว่าเพราะว่า ซี บี มันก็ไม่ค่อยมีตัวเก่งๆอ่ะโซเซดัสนะก็ต้องรอดูในอนาคตว่าในชีวิตจริงนี่นักเตะเขาจะเสริมอะไรเด็ดๆมาไหมแต่ถ้าเป็นตอนนี้ผมบอกเลยว่ายังไงภาพรวมก็เล่นยากอยู่แบ็คสองข้างเนี่ยผมว่ามันหลุดตำแหน่งบ่อยมากเลยนะไอเนี่ยมีกลับไปยืนเป็นตำแหน่งไอการันอ่ะไม่มีแต่มันยังไงต่อให้มียังไงมันก็หลุดแล้วคืนตำแหน่งช้ามากนะก็เล่นยากนะก็ยังบอกคำเดิมว่ายังเล่นยากอยู่ก็ไม่ค่อยแนะนำไม่ใช่ไม่แนะนำสองตัวนี้นะผมไม่ค่อยแนะนำทีมนี้ถ้าทำเต็มเต็มเต็มบบจริงๆยังไงมันก็เล่นง่ายแค่กองหน้าอยู่ดีกองหลังถ้าไม่เน้นจริงแม่งก็ยังเล่นยากอยู่ไอโกโลซาเบลเนี่ยมันวิ่งช้าด้วยนะตัวคนดูตัวเนี้ยออกตัวค่อนข้างช้าเลยแล้วเรื่องการเบียดกันปะทะแย่มากทางด้านแบ็กสองฝั่งเนี่ยไอที่เบียดดีๆจะเป็นทางด้าน ซี บี คู่เป็นทางด้านยูริกับนอร์มันเนี่ยไอนอร์มันนี่ก็เบียดดีนะแต่แม่งอืดเกินยูรินี่ก็เดี๋ยวผีเข้าผีออกบางเกมก็วิ่งดีบางเกมก็วิ่งอืดเบียดได้บ้างไม่ได้บ้างลูกกลางอากาศก็โดนบ้างอะไรพวกนี้มันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับแต่ถ้าเทียบกับค่าตัวมันในราคา สามแสน ก็โอเคแล้วแต่ถ้าใครจะหาเล่นเอาให้มันพอเล่นได้หน่อยก็ผมว่าบวกเก้าสักอย่างต่ำมันก็พอดูดีมีทรงขึ้นมาแล้วให้เล่นได้นิดนึงแต่ถ้าแนะนำจริงๆเอาเตโอ ยู ทีมายืนแทนนอร์มันดีกว่านอร์มันไม่ไหวจริงมันช้ามากคุณดูหลุดมายังไงก็กันไม่อยู่อ่ะนอกจากเราจะเล่นดักล้ำหน้าเอาประมาณนั้นส่วนทางด้านโกลายาที่ยืมมามายืนก็เซฟดีมากบางลูกไม่ขยับโกมันก็เซฟให้ก็ถือว่าทรงดีลายา เราถือว่าลายาช่วยไปหลายลูกนะคนดูจริงๆเราแบบอาจจะโดนยิงเยอะกว่านี้ก็ได้อันนี้ลายาช่วยชีวิตอ่าก็ประมาณนี้แหละสำหรับฟูลทีมโซเซดัสมูลค่าทีม สิบห้า ล้านล้านใครจะทำก็ไม่แนะนำนะแต่ถ้าใครอินดี้อยากแหวกก็ทำได้เปลี่ยนแค่กองหน้าเป็น อีสักยี่สิบสี่ อี พี บวกห้าก็เก่งกว่าละนะประมาณนี้นะก็ใครชอบไหมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผม